ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมเครื่องโรยปุ๋ยขี้ไก่ครับ ปุ๋ยมูลสัตว์ ขี้ไก่แห้งครับ มีกระแกบ ใช้ปรุงหน้าดินครับ ในการทำเกษตร บ้านผมมีทุกอย่างครับ เขตบ้านผม หมู่บ้านผม นวัตกรรม ถ้าถามว่าใหม่ไหมก็ไม่ใหม่หรอกครับ มีมานานแล้วเครื่องประมาณนี้ แต่ผมเพิ่งมีเวลามาทำคลิปลง YouTube ให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ วันนี้มาชมกัน ไปเลย โอเค ใช้คู่กับ New Holland ครับ สเปคนี้ใช้คู่กับรถ Ford ราคาตัวเครื่อง 20,000 นิดๆครับ แล้วแต่สเปค ต่อไปผมอาจจะทำสเปคสแตนเลสครับ เป็นสแตนเลสทั้งตัว แต่ไม่รวมตัวโครงสร้างนะครับ พวกชุดฝาตู้จะเป็นสแตนเลสเพื่อความคงทน ดูอัตราการไหลครับ ปูบางครับ ปูประมาณ 1 เซนก็ปูขุยๆครับ เหมือนหว่าน แต่จะสะดวกรวดเร็วครับ ถ้าจ้างคนโรยกระสอบหนึ่งก็ 5 บาท 6 บาท 7 บาท แล้วแต่เขาจะเอาครับ ยากง่าย แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ ลงสม่ำเสมอ ไม่ต้องกังวลว่า ครับ ดูงานที่ออกมาครับ ได้เท่าไหร่ 11
11 ครับ ตามละ 3 เมตร
30 เป็น 30 31 33 10 กระสอบได้ 33 เมตร
ธรรมดามันเร็วกว่านี้
มันพอดีไปนะบาง มันต้องแล่นเร็วกว่านี้ป่ะ มันต้องแล่นเร็วกว่านี้แม่นป่ะ เออ ยังไงหนาเกินไป
มาเด้อ ซ้ำนี่แหละ เสียง
เบิดแล้ว
เหลือเครื่องสอบนี่ละ เบิดแล้วล่ะ เหลือทั้งคู่เลย
10 กระสอบได้ 33 เมตร ปกติมันต้องได้หลายกว่านี้บ่ หรือกันซ้ำนี่แล้วบ่
หลายกว่านี้ อ๋อ เขาก็ปรับเอา มันเฮ็ดเนี่ยปรับอยู่
มีแต่ปรับให้มันหลายกว่านี้เด้ <laughs> บ่มีปรับหน่อยกว่านี้ แต่ว่าก็คือต้องเอาต่อแผ่นเหล็กไปให้มันชิดกว่านี้ โอเค ครับ สำหรับวันนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ จะไปแก้ไขปรับปรุงใหม่ ตอนนี้จากผู้ใช้งานจริงบอกว่ายังไม่ผ่านครับ ถือว่าหนาเกินไป เปลืองครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องชายแทนติดดินด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ